ครับ สวัสดีครับ คุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอ การสร้าง Google Form นะครับ โดยแบบ Auto Fill Auto หรือไม่ก็เป็นการเลือกข้อมูลอัตโนมัติ ตัวอย่างนะครับ แบบสำรวจบุคคลหน้าตาดีนะครับ ตัวนี้เป็น แนวทางนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มามาถามผมได้ครับ อย่างเช่นเลือกฝ่ายบริหารตรงนี้นะครับ พอคลิกถัดไปปั๊บก็จะมีเฉพาะฝ่ายบริหารขึ้นมาใช่ไหมครับ พอคลิกภาษาไทยนะครับ ก็จะเลือกเฉพาะบุคลากรที่อยู่ในกลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทย ประมาณนี้แหละครับ การใช้งาน เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำแบบสำรวจแบบสอบถามได้ เอาไปทำ เรียกอะไรครับ ประเมินนักเรียนเป็นห้องเลือกเป็นห้องเลือกเป็นชั้นได้นะครับ เอาไปใช้กับงานเกือบทุกงานได้เลย เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ สมมุตินะครับ ผมเลือกเป็น สุขศึกษานะครับ และพละศึกษานะครับ ก็จะมีอาจารย์นันทวัฒน์ มนตรีพันนีณัฐวุฒิอาชาวินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือกผู้ทำแบบสอบถามครับ ใครหน้าตาดีสุดก็เลือกเพนพอแล้วกัน ว่าที่พันตรีกิตทัศน์แสงบัวเป็นหน้าตาดีที่สุดแห่งปีก็ กดส่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละครับ การทำงานนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากจะทำ Google Form แบบ เลือกห้องได้เลือกชั้นได้ เลือกกลุ่มสาระได้แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ได้ที่ผมนะครับ ขอบคุณครับ